สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมจากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ เมื่อวานนี้นะครับก็ได้มีลูกค้านะครับได้โทรมาสั่งซื้อเครื่องแมกนัม หนึ่งร้อยห้าสิบห้าพัทนะครับแกะกล่องใหม่มือหนึ่งนะครับผม จากอำเภอชาติการนะครับจังหวัดพิษณุโลกนะครับผม เราจัดส่งวันนี้นะครับ ทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางครับ เดี๋ยวแกะกล่องแกะเครื่องดูครับ นี่ครับ
ตรงไปข้าม ไฟแดงนู่นเลยธนาคารกรุงไทยไป อยู่ซ้ายมือประมาณห้าสิบเมตร มีสวนกับญาติ
นี่ครับ มาดูด้านในกันครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นไดสตาร์ทนะครับติดไดสตาร์ทนะครับ มีมอกรับรองครับ นี่รับประกันคุณภาพหนึ่งปีเต็มนะครับ เดี๋ยวมาดู เครื่องด้านในกันครับผม อ่าครับผมมาดูกันต่อครับนี่ แมกนัมหนึ่งร้อยห้าสิบห้าพัทนะครับ นี่รุ่นติดไดสตาร์ทนะครับ อ่าดูตาไฟหน้านะครับ นี่ครับชุดติดไดสตาร์ทครับ มีกุญแจแถมมาให้สองดอกนะครับ แล้วก็มีมูเล่หน้าสี่แถมให้ด้วยครับ หมุนทางไหน เอาเลย เอาใหม่มาห้องมาบัด ดึงเงินก่อนเอาใหม่มาห้องนะ อืมใหม่ มันยังน้ำยังไหลต้องมาเป็นยัง เออใหม่แข็งอ่ะ เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับเรามาเติม น้ำแล้วก็น้ำมันนะครับน้ำมันเครื่องครับผม ครับผมมาดูกันต่อนะครับ ตอนนี้กำลังทำการเติมน้ำมันเครื่องครับผม นี่ รีวิวทุกขั้นตอนนะครับ ขายดีมากครับนะครับผมเครื่องแมกนัมนี่ครับ ส่งทั่วไทยนะครับส่งทั่วไทยเก็บเงินปลายทาง ทางไปรษณีย์นะครับ ถ้าลูกค้าอยู่ใกล้ใกล้ร้านเราเราก็ไปส่งเองนะครับถึงหน้าบ้าน ได้ครับผม ระวังเฮีย น้ำมันเครื่องนี่ทางร้านจะไม่ได้เติมใส่กรองอากาศนี่ครับด้านหลังให้นะครับ ลูกค้าต้องไปเติมเองอยู่ที่ที่บ้านนะครับเพราะว่าเพราะว่าเวลาขนส่งขนย้ายครับ กลัวน้ำมันเครื่องมันจะหกออกมาครับผม เรียบร้อยครับ เติมน้ำกันต่อครับ เติมผงกันสนิม
ใช้เวลาปิดน้ำสักชั่วโมงหนึ่ง
ให้ด้วยครับ
ว่าสิเกี่ยวเขาฝนคือตก เกี่ยวไปหันสามสิบสี่สิบก้อนนี่ละ เขาวะเกี่ยวเขาไว้สามสิบสี่สิบก้อนเลยหันเจ้าเกี่ยวฝนตก ว่าเริ่มเขาเขามือนี่ล่ะว่าวันที่สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะไปเอิ้นคนใหม่ได้ว่าสิเกี่ยวมืออื่นนี่ ฝนตกกับบ่เกี่ยวเอ้ย
เออบ่เกี่ยวแหล้วเนาะ สิงาม
เขางามอยู่เด้แม่
ใครอยู่
บ่บ่เสียดายดูลูกไป ดำดำแน่วันแน่ เขาเขาเจ้า เขาเหนียวนี่ใส่แตะคนดี
ไปเอาเงินกันเด้อ
ต้องเอาขายเอามันได้
จะเติมน้ำมันกันนะครับ ใหญ่เงี้ยได้ปะ ไล่ปะ มัน
พอดี เครื่องหนึ่งของมันพอดี
ใส่ไปเลย นี่ครับ ดีเซล บี เจ็ด นะครับ อ่า ให้หมดถังเลยครับ
ฝากไปไปไปใส่กันกับฝาก
เดี๋ยวลองเครื่องให้ลูกค้านะครับทีนี้ เดี๋ยวต่อไดสตาร์ทนะครับ ลองเครื่องให้ลูกค้าครับผม ลองเครื่องฟังเสียงนะครับ ครับผมเดี๋ยวมาฟังเสียงลองเครื่องกันนะครับแมกนัมหนึ่งร้อยห้าสิบห้าพัทนะครับ รุ่นไดสตาร์ทนะครับ นี่ครับบีบ ตอนแบต บิดกุญแจติดเลยครับ รอบเดียว ดูตาไฟหน้านะครับ ไฟหน้านี่ก็จะ เห็นไหมครับ จะออกมาพร้อมกับไฟหรี่นะครับ ไฟหรี่ครับ นี่ปิดเปิดนะครับ นี่แถมมูเล่หน้าสีมาให้ด้วยครับ เลขเครื่องนะ เบาเลยเบา เบา เบานิดนึงไอ้วัน อ่า โอเคครับนี่ครับนี่นะครับเสียงเดินเบาเครื่องนะครับ อ่าเสียงนิ่มมากครับ นี่ครับเสียงนิ่มมากครับ ดูไฟออกมานิดนึงนะครับถ้า ถ้าเบาเครื่องนะครับถ้าเร่งเครื่องไฟก็จะ ออกมาสว่างนะครับ นี่ละ ครับเลย โอเคครับผม เตรียมจัดส่งอำเภอชาติการนะครับนะครับ จังหวัดพิษณุโลกครับผม ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจครับก็สามารถโทรสอบถาม เข้ามาหรือสั่งจองได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า สอง สอง สี่ ครับผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับ ทางร้านก็จะทำคลิปดีๆมานำเสนอให้เรื่อยๆนะครับผม วันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ